และตามที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF นะคะได้เริ่มนะคะดำเนินโครงการที่ชื่อว่า Faster Payment นะคะเป็นการลดเวลาเครดิตเทอมภายใน 30 วัน ตอนนั้นเนี่ยก็ลดลงเพื่อช่วยเหลือผู้ค้าธุรกิจนะคะในเรื่องของการระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ด้วย ทีนี้ค่ะก็เริ่มตั้งแต่ตุลาคมปี 2563 แต่ตอนนี้มีการระบาดอีกระลอกหนึ่งทำให้ CPF นะคะขยายเวลาการดำเนินโครงการนี้ออกไปอีก 3 เดือนค่ะก็อย่างน้อยๆเนี่ยไปจนถึงมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือคู่ค้าให้สามารถปรับตัวตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในตอนนี้แล้วก็เพิ่มสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจพยุงการจ้างงานรวมไปถึงหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ
จากการดำเนินโครงการ Faster Payment ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เพื่อช่วยเหลือคู่ค้าธุรกิจที่เป็นผู้ประกอบการ SME เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 โดยการลดระยะเวลาเครดิตเทอมเพียง 30 วัน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2563 ที่ผ่านมา และสามารถช่วยผู้ประกอบการ SME ส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้น ล่าสุด CPF ได้ขยายเวลาโครงการดังกล่าวอีก 3 เดือนจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ โดยหวังที่จะมีส่วนช่วยให้คู่ค้าธุรกิจสามารถปรับตัว ตลอดจนเป็นการช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้ผู้ประกอบการในการพัฒนาสินค้า หรือช่องทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มยอดขายและสนับสนุนการเติบโตอย่างมั่นคง นางนฤมลแสงมณี กรรมการผู้จัดการบริษัท DMP Uniform จำกัด ดำเนินธุรกิจการผลิตชุดยูนิฟอร์ม หนึ่งในคู่ค้าธุรกิจ CPF กล่าวว่าวิกฤตโควิด -19 ทำให้ยอดขายลดลงเกือบ 50% ยาวนาน 4-5 เดือน หลังจากที่ CPF ให้เครดิตเทอม 30 วัน เป็นประโยชน์อย่างมากกับธุรกิจรายย่อยของบริษัท ทำให้มีสภาพคล่องและเงินหมุนเวียนเข้ามาลงทุนและใช้จ่ายได้อย่างต่อเนื่อง
ผลกระทบของโควิดก็คือยอดขายลดลงไปประมาณ 40-50% เลยประมาณ 3-4 เดือนติดๆกันเลยนะคะแต่ว่าโชคดีที่ได้งานของ CP เข้ามาอีก1ล็อตแล้วก็ พอได้งาน CP เข้ามาเนี่ยความจริงเราก็หนักใจอยู่เพราะว่าใช้ต้นทุนสูงเพราะประมูลได้เกือบทั่วประเทศนะคะแต่ปรากฏว่าทาง CP เนี่ยทำตัว Fast Payment ขึ้นมาให้ เราก็จะได้เงินเข้ามาเร็วขึ้นมากเลยค่ะ พอได้เงินมาเร็วขึ้นเราก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดอะไรได้อีกเยอะค่ะทำให้เราผ่านพ้นตัววิกฤตของช่วงนั้นมาได้ค่ะเพราะมีเงินกลับเข้ามาเร็วแล้วก็ถ้าเกิดเขาปรับอีก3ก็จะดีสำหรับเราอย่างที่บอกไปว่าพอประมูลงานได้เนี่ยก็จะต้องใช้ต้นทุนสูงพอเงินหมุนกลับเข้ามาเร็วเนี่ยสภาพคล่องก็จะดีขึ้นเราก็จะทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้การดำเนินโครงการ Faster Payment เป็นการขานรับนโยบายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ต้องการช่วยเหลือคู่ค้าธุรกิจ SME บรรเทาผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ ช่วยรักษาการจ้างงาน สามารถผลิตและส่งมอบสินค้าวัตถุดิบและบริการให้กับ CPF ได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนช่วยสร้างโอกาสให้คู่ค้าเติบโตอย่างมั่นคงในยุค New Normal ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งช่วยหนุนเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวฝ่าวิกฤตครั้งนี้